ผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะ เราก็จะมาถามป้าซอนะฮะ เรื่องความรักนะฮะ
เออ ถามบ่อยเหลือเกินเนาะ
อยากรู้นะฮะ
ถามยังไงเนี่ย
ป้าซอมากินข้าวที่ร้านป้าซอนะ FC นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เมนูอะไร ผัดกะเพราหมูนะฮะ FC
ถามเหรอไง
วันนี้เราก็กินเมนูผัดกะเพราหมูนะฮะ ช่วง 11 โมงกว่านะฮะ กำลังจะเที่ยงแล้วนะฮะเนาะ นี่นะครับเนาะ ผมต้องถ่ายคลิปนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้สักคลิปเลยนะฮะ เพิ่งจะมีแค่คลิปเดียวเองนะฮะ ป้าซอก็กำลังจะเติมน้ำนะฮะเนาะ เอาช้อนก่อนนะฮะ FC วันนี้หมู่บ้านยูทูบเบอร์เงียบกันนะฮะ เพราะว่าวันนี้งานกฐินใช่ไหมป้าซอ บุญกฐินนะฮะ ที่ไหนอะ
ที่วัดแม่ชีอะไรไม่รู้อะ
วัดแม่ปีเหรอฮะ นะครับผม ป้าซอเติมกาแฟเหรอ กินกาแฟนะ ป้าซอเติมกาแฟ กินแล้วอย่าดีดนะฮะ
กินแล้วคึกคัก คึกคัก
คึกคักเลยนะฮะ ป้าซอ อ่าฮะ
กินแล้วก็ไม่นอน คึกทำงานนะ ไม่ได้คึกอย่างอื่น
เหรอ <coughs> มีใครบ่นคิดถึงผมเนี่ย
นี่วัดจะกินนะเดี๋ยวเพราะว่า
<laughs> นี่ฮะ น้องก็ตักน้ำนะฮะ ก่อนนะฮะ FC น้ำแข็งกินต้องหน้าหนาวเนี่ยต้องกินน้ำแข็งเยอะๆนะ FC น้ำส้มใครเนี่ย
กินได้ กินได้
นะครับเนาะ ปิดก่อน เพิ่งตื่นเหรอ
ค่ะ ไปฉีดวัคซีนมา
อ๋อ
น็อกกันหมดแล้ว
อ๋อ ป้าซอฉีดวัคซีนยัง
ยัง กลัวเป็นเหมือนเขา
โอ้ ป้าซอไปฉีดเลยนะ
ซอคงจะไม่ฉีดหรอก
ก็เงียบกันนะวันนี้นะฮะ เพราะว่าเขาไปกฐินกันหมดนะฮะเนาะ FC แป๊บหนึ่งนะ FC นะฮะเนาะ ผมก็ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะเนาะ แล้วก็เอาช้อนมานะครับผม FC ช้อน ช้อน ช้อนนะฮะ ป้าซอเขาให้ผมน้อยนะ เพราะว่าผมกินไม่หมดนะ ส่วนมากนะฮะ <laughs> ช้อนนะฮะ FC ครับผมเนาะ ทานกันเลยนะฮะเนาะ ไหน เช้าของวันนี้นะฮะเนาะ ก็วันนี้ผมก็ทานข้าวคนเดียวนะ FC นี่นะครับเพิ่งตื่นมาแล้ว <laughs> นะฮะเนาะ
คุณจะกิน
กินข้าวกันนะครับผมนะ FC นะฮะเนาะ คำแรกนะครับผมนะฮะ
ซื้อมาจ้ามาตลาดมาละมาละอันซ้าย
อร่อยอร่อยนะฮะ กินน้ำก่อนนะฮะ
เขาไปซื้อตลาด
อืม
กาแฟมาเลย กาแฟเพื่อนี่ แม่ ตะวันนี้
เอาหลอดก่อนเอาหลอด
ตะวันนี้
บุซอกินขนมปังอร่อยไหม อร่อยนะฮะ
เหลืออันเดียวเราแบ่งใครไม่ได้
เหรอ ถ้ากินกับคนรู้ใจเป็นไง
อร่อยยิ่งกว่านี้
<laughs>
ไปไกลๆเลยไปกินข้าว
แซวเล่นเลยเป็นเล่นนะฮะ เอามากินข้าวต่อนะฮะ FC วันแรกต้องกินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำจิบหนึ่งก่อนนะฮะ FC เพื่อที่จะกินข้าวแล้วมันสำราญนะ กินต่อนะฮะ FC อันนี้ผัดกะเพรานะฮะเนาะ เดี๋ยวนะฮะ นะฮะ กินครับผมนะฮะข้าวนะฮะ FC
แล้วก็ลงวันไหนวะ ไม่รู้ได้ยังไง ไม่ได้บัตรดิ้นก็ระบุตั้งเลยว่าเราเลย
อร่อยนะฮะ FC วันนี้ผมปิดเสียงนะฮะ FC กำลังถ่ายคลิปอยู่นะฮะป้าซอกำลังดูดวงพยากรณ์เรื่องความรักอยู่นะฮะ
452
กินข้าวก่อนนะฮะ FC นะฮะ
เออป้าน่าจะไม่ได้ตรวจลอตเตอรี่เลยว่ะ
เพราะว่าผมเกิดวันอังคารนะ FC เราต้องฟังก่อนนะฮะ
ติดต่อได้ที่
หัวเว่ยหัวเว่ยยายมา
โทร ไลน์พิมพ์มา1964952หรือแอดไลน์ไอดี PK18
ข้าวนะฮะเนาะ สำหรับเช้านี้นะครับเช้าของผมนะ FC อร่อยมากๆนะฮะ
โอ้
เนาะ
ง่วงตลอดเวลาป้าซอ
ยังไม่นอนจ้ะ
นอนแล้วนี่นะหาที่นอนก็เลยมีกล้าขับรถเอง
นอนกับพ่อ
นี่ครับ FC
แล้วละเมื่อส่งของ
ก็เหลือเยอะอยู่นะฮะเนาะ
เราก็เลยมีกล้าขับรถ
ก็จะกินให้หมดแล้วนะฮะเนาะ
เออน้องไม่เป็นมาบ่
มีเมื่อพระเจ้าเราไปจะง่วยอี
อ๋อจะไปจะเบิก
ส่งของ เป็นบ่
นะฮะเนาะ ก็หมดแล้วนะอิ่มแล้วนะ FC สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณมากๆครับ